ไปไปเมืองน้ำกันพี่น้องเสียงเงียบแล้ว เอาเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อยครับผม ว่าแล้วคือเสียงเงียบเงียบคือเสียงเงียบเงียบ ว่าแล้ว เอาจนได้เอาจนได้ โอ้นกตัวนี้นะเข้าหนาพี่น้อง เข้า เข้าหนาโอ้นกนี่ดูดันคักเด้อพี่น้อง เอาจนว่าแล้ว คือเสียงเงียบเงียบ มาโต้ตอบดีๆพี่น้อง เงียบหายไป เรียบร้อยครับผม อืมหมานทั้งนกขุมหมานทั้งนกท่าพี่น้อง ยอด เขียว <laughs> เอาจนได้พี่น้องเอาจนได้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปายทุกคนทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าครับผม ตอนนี้ก็หกโมงยี่สิบพี่น้องหกโมงเช้าเนาะ หกโมงยี่สิบครับผม เดี๋ยวเราไป ต่อนกกระทาพี่น้องเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ครับ เมื่อก่อนเนี่ยรุดครับผม เมื่อวานเนี่ยอายเพิ่นว่ามันฮ้องอยู่ว่าซั่น ฝนตกดินไปไหนก็ฮ้องพี่น้อง ส่วนผักกระเจ้าครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อปลากระโพดฟังผลครับผม ไปครับ เดี๋ยวดักซิ่งแล้ว ก็จะเริ่มต่อเลยครับสบายท้ายเมื่อนี้ครับตอนดักซิ่งครับผม เราต้องมาแตะเสาเนาะ ดักเดียวครับพี่น้อง ดักมาดักฟังทีครับ ยาวไปทางไหน เดี๋ยวมาลุ้นมานํกันว่านกสับ นกมันจะอยู่หม้องเก่าวะ งวดที่แล้วคุณดักฟังบนนะพี่น้อง งวดที่แล้ว ตรงนี้เป็นไอ้หน้าผมก็ดักงวดที่แล้วผมดัก ตัดไปอย่างสี่ครับ แต่นกมันเข้ามากลาง เข้าไปหานกตัวผมนกต่อห้อยแม่น รอบนี้มาทางพี่พี่น้อง ตัดไปเลยครับ ลองมึงพี่น้องครึมฟ้าครึมฝนอีกแล้ว บ่ได้ยินเสียงนกป่าตอบเลยพี่น้อง ไปไหนเนาะ เงียบกริบเลย ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครับ ตอบแล้วพี่น้องตอบแล้วตอบแล้ว ต่อหน้านะครับ มาแล้วมาแล้ว นั่น มันสมัครไก่บ่ มันเคยตึกสิ่งไปแล้วมันสมัครไก่บ่ นะ นกตัวอยู่นี่ นกไปอยู่ หล่นไปเหมือนกันพี่น้อง มันจะเข้าบ่ นั่น เสียงก็เงียบไปพี่น้อง บางอันยังห้องสู้นกต่ออยู่เลย เสียงเงียบแล้ว เนี่ยมาใกล้ๆนะ เงียบเลย ว่าไงมันเข้ามาใกล้ๆนี่ว่างั้น เงียบแล้ว ไปไปเมืองนำกันพี่น้องเสียงเงียบแล้ว เอาเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อยครับผม ว่าแล้วคือเสียงเงียบเงียบคือเสียงเงียบเงียบ ว่าแล้ว เอาจนได้เอาจนได้ โอ้นกตัวนี้นะเข้าหนาพี่น้อง เข้า เข้าหนาโอ้นกนี่ดูดันคักเด้อพี่น้อง เอาจนได้ครับผม ให้มันเดือยก่อนโอ้ตัวใหญ่เลย มันเดือย โอ้ เดือยสวยครับเดือยเงี้ยนขึ้นพี่น้อง เดือยเงี้ยนขึ้นครับ ปลายเดือยดำ ข้างนี้ก็เดือยปัก แต่ข้างนี้เดือยเงี้ยนขึ้นเนี่ย ข้างนี้ก็เดือยปัก เอาบ่เป็นหยังพี่น้อง งามมือเขา โอ้ยมือนั้นหลุดพี่น้อง มือนี้เรียบร้อยเลย โอ้นกขุมอืดอยู่บน เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้พี่ เพิ่นผ่านหลังนี่พี่น้องเห็นปะ หลังนั้นผ่าน โอ้หลังนั้นกับผ่านนั่น หลังนั้นกับผ่านแต่เรียบร้อยหลังนี้ครับนี่ แสดงนะแสดงว่ามาหลายตัวหรือเปล่าพี่น้อง โอ้ฝน มันถือตัวนั้นนกขุม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่พอมันอืด โอ้ยมันถือ ซิ่งตัวนี้ก็ถือซิ่งตัวนี้ก็ถือโอ้มันถือน้ำกันเลยตัวนี้สองอันพี่น้อง ซิ่งเห็นไหม นกขุมนกขุมโอ้นกขุมหลายตัวนี้ ถือนกขุมเสย <laughs> โอ้มันพลาดเนี่ยง ถือนกขุม เรียบร้อย สวยๆได้ทั้งนกขุมได้ทั้งนกท่าพี่น้อง เจ๋วสุดยอดครับผม ตัวแม่มันอืดอยู่หันนั่น ตัวแม่มันอืดอยู่หัน เก็บเก็บเก็บ หมานแล้วมือนี้ เจ็ดโมงกว่าพี่น้องมาถึงหกโมงครับ นกขุมตั้งแต่ไม่ถือนี่พี่น้องเนี่ย มันหลุดไปครับเนี่ย หลังนั้นนกท่า นกท่าถือสองหลังเลย ไปครับ ออกไปข้างนอกครับผม มาแล้ว คือเสียงเงียบๆมาโต้ตอบดีๆพี่น้อง เงียบหายไป เรียบร้อยครับผม อืมหมานทั้งนกขุมหมานทั้งนกท่าพี่น้อง สุดยอด เขียว <laughs> เอาจนได้พี่น้องเอาจนได้ เจ็ดโมงเช้าครับเจ็ดโมงกว่าๆสุดยอด ขอเก็บครับ <sighs> ตัวนกท่านกขุมมาพี่น้อง ถือสิ่งหลายอันแล้วเด้อพี่น้องนี่ หลุดเลยพี่น้องนะ สิ่งนกกระทามันห่างครับ นกขุมเลยหลุด พุ่นหลังหนึ่ง พุ่นหลังหนึ่ง หลุดพี่น้อง เออ หลุดมาหลายหลังอะเด้อมันส้นหลายหลังอะพี่น้อง คือนกขุมหลายดีพี่น้องนะ ในป่ากระโพดป่ากระโพดกับว่าท่านเจียวครับ มันแห้งเอาละ คุณยามเข้ามาได้ยินตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ด้วยแล้วมันห่างหลุด อืมคุณ อันนั้นก็หลุดนั่น นกขุมหลายดีครับพี่น้อง นี่อันนี้ก็หลุดนี่ เปิด นึกไหล อืม นกขุมยังไงมันหลายแต่ เดี๋ยวเรามาใส่นี่อันนี้ก็รุดนี่อันนี้ก็ส้นพี่น้อง สองหลังสุดท้าย หลังนั้นบ่ส้นนี่ส้นหลังหนึ่งหลังนี้ก็ส้น โอ้ นกขุมหลายอีหลี ส้นบักหลายหลังเลยเนี่ยเขามาก็เก็บสิ่งมาทางผลพี่น้อง ได้ไปตัวหนึ่งอะไร เทิงนกกระทาว่างั้นนกขุมก็ได้อืม ไปกลับบ้านพี่น้องฝนลงเม็ดละ ไม้ใส่ของเฮาปลากระโพดครับมาแกะมือครับสำเร็จครับผม หมดก้อน มาเมื่อก้อนนี่ครับ ไปดักทั้งผลครับผมทั้งต้นไม้พี่น้อง ดักส่วนนั้น นกต่อไปนี่ มื่อนี้มาทั้งผีพี่น้องแกะมือครับ ดักเข้าไปเลยครับ เข้ามาอีกดีพี่น้อง ไปกลับบ้านครับผมหมานละ ทั้งนกขุมนกท่าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต๊ะคนบ้านๆเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันครับผม วิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนาหาอยู่หากินตามธรรมชาติครับผม แต่ว่านกท่าเนี่ยผมจะเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้อง อนุรักษ์ นกกระทาทุ่งครับผม ใส่เอาใส่ ตุ่มแล้วพี่น้อง เนี่ย งามอยู่พี่น้องนกตัวนี้ นกตัวนี้อยากมีอายุแน่พี่น้อง แต่ว่างามครับเดือยเดือยก็งามเข้าก็งาม ดูดันแห้งนกตัวนี้พี่น้อง จากเดือนใดยังจะขันให้ สรุปแล้วก็ได้จนได้ครับ พยานหอดค้นมาในนกตัวนี้ไหม